สวัสดีกันอีกวันนะคะคุณผู้ชมวันนี้คณะธรรมยาตราห้าแผ่นดินเรามาอยู่กันที่กรุงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชาค่ะโดยวันนี้นะคะได้มีพิธีเปิดโครงการธรรมยาตราห้าแผ่นดินขึ้นอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะต้องถือว่าจารึกไว้ในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาค่ะเนื่องจากได้มีผู้นำจากห้าประเทศไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาสเข้าร่วมกิจกรรมทางพุทธศาสนาค่ะโดยได้มีการประกาศความร่วมมือนะคะทั้งห้าประเทศโดยใช้หลักพุทธศาสนาเชื่อมโยงเข้าด้วยกันค่ะ เสียงตีฆ้องแสดงถึงความร่วมมือทางด้านพุทธศาสนาจากห้าประเทศได้แก่ประเทศไทยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวราชอาณาจักรกัมพูชาสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามและสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาซึ่งถือเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ที่ได้มีการเชิญตัวแทนผู้นำจากทั้งห้าประเทศ อาทิสมเด็จพระอังคมหาสังฆราชาธิบดีเทพวงศ์ในฮอนำฮงรองนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาและพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์รองนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยซึ่งเป็นประธานกิตติมศักดิ์สมาคมมิตรภาพไทยกัมพูชา
ដូច្នេះហើយយើងគ្មានអ្វីជាទីពឹងផ្អែកជាទីសង្ឃឹមទេមានតែរឿងធម្មយាត្រាហើយទាំងប្រាំប្រទេសរួមព្រមគ្នាដើម្បីទប់ស្កាត់និងការពារកុំឲ្យគេគំរាមកំហែងទាំងបច្ចុប្បន្នទាំងអនាគតបាទជាការត្រឹមត្រូវតាមឱវាទរបស់ព្រះជាម្ចាស់ដែលលោកតែងថាអ្វីមានការគំរាមកំហែងអ្វីក៏មានការទប់ទល់។
สมเด็จพระอัครมหาสังฆราชาธิบดีเทพวงศ์สมเด็จพระมหาสังฆราชจากราชอาณาจักรกัมพูชาเปิดเผยว่าโครงการธรรมยาตราห้าแผ่นดินตามรอยพระอริยสงฆ์แห่งลุ่มน้ำโขงในครั้งนี้เป็นเรื่องที่ดีที่เผยแผ่พุทธศาสนาให้ประชาชนลุ่มน้ำโขงได้เรียนรู้และเข้าใจกันเพื่อให้เกิดสันติภาพสอดคล้องกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งจะช่วยลดการเกิดข้อขัดแย้งได้ สมเด็จพระมหาสังฆราชจากราชอาณาจักรกัมพูชากล่าวอีกว่าศาสนาพุทธในราชอาณาจักรกัมพูชาไม่แตกต่างจากประเทศอื่นมีเพียงภาษาและวัฒนธรรมเท่านั้นซึ่งไม่ใช่ประเด็นสำคัญในทางพุทธศาสนาแต่อย่างใด ทั้งนี้สมเด็จพระมหาสังฆราชจากราชอาณาจักรกัมพูชายังให้พุทธศาสนิกชนยึดหลักพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาในการดำเนินชีวิตและเป็นหลักธรรมประจำใจเพื่อดำรงชีวิตได้อย่างประเสริฐและมีความสุข ขณะที่พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์รองนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยและนายฮอนำฮงรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชาระบุว่าการร่วมมือกันของแต่ละประเทศถือเป็นการนำพระพุทธศาสนาเชื่อมโยงกันระหว่างประเทศในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ทั้งระดับรัฐบาลเอกชนและประชาชน
เราจะสืบสานพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยยังสานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับมีความใกล้ชิดกันในระดับประชาชนระดับเอกชนและก็ระดับรัฐบาลซึ่งประเทศของเราทั้งห้าประเทศเนี่ยมีความใกล้ชิดสนิทสนมอยู่แล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้มีความสนิทสนมยิ่งขึ้นพระสงฆ์ผู้ใหญ่เนี่ยสมเด็จพระสังฆราชที่กัมพูชามาเป็นองค์ประธานร่วมกับพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ของแต่ละประเทศนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็น เป็นมงคลและทำให้เป็นเครื่องยืนยันว่าเราจะร่วมกันประกอบคุณงามความดีก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง มี ศาสนาเป็นหลักยึดเหนี่ยว
This Dhammayatra will not be the last one, because this Dhammayatra is extremely important for our five people along the Mekong River to recall and to teach our people that the respect of Dhamma, the respect of Buddhism, religion teach is very important for all our people to live in peace, to live in peace and friendship and cooperation. I thank you very much.
ทั้งนี้ทางเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญได้เลี้ยงต้อนรับคณะธรรมยาตราห้าแผ่นดินซึ่งได้สร้างความอบอุ่นบนผืนแผ่นดินราชอาณาจักรกัมพูชาให้กับคณะผู้ติดตามธรรมยาตราในครั้งนี้ รายงานชิ้นต่อไปค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระอริยสงฆ์ลุ่มน้ำโขงนะคะโดยวันนี้เป็นพระอริยสงฆ์จากราชอาณาจักรกัมพูชาค่ะ
สมเด็จพระธรรมลิขิตละวีเอม อดีตสมเด็จพระสังฆราช ฝ่ายคณะสงฆ์มหานิกาย ราชอาณาจักรกัมพูชา ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระสงฆ์ที่ทำหน้าที่ปกป้องทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามานานกว่า หกสิบสาม ปี และได้รับการยกย่องในฐานะนักปราชญ์ของกัมพูชาในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า การศึกษาธรรมะและการเล่าเรียนอย่างแข็งขันในอดีตทำให้ท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระยานบวรวิชาและศาสตราจารย์ศาลาบาลีชั้นสูงในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนได้ขึ้นสู่ตำแหน่งอธิบดีกรมชุมนุมพระไตรปิฎก ก่อนมรณภาพสมเด็จพระธรรมลิขิตละวีเอมได้เรียกประชุมพระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาเพื่อรื้อย้ายและสร้างวัดลังกาพระกุสุมารามใหม่ ระหว่างนั้นท่านประชวรอย่างหนักจึงยังไม่ได้เห็นวัดแห่งนี้อย่างสมบูรณ์และละสังขารไปอย่างสงบในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ด้วยอายุ เจ็ดสิบแปด พรรษา ต่างร่วมกันสร้างรูปปั้นสมเด็จพระธรรมลิขิตละวีเอมด้วยทองแดงประดิษฐานให้ประชาชนและชาวพุทธได้สักการะที่วัดลังกาพระกุสุมารามเรื่อยมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบัน
รายงานชิ้นต่อไปค่ะคุณผู้ชมคุณกัลยาวีนะคะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเมืองหลวงกรุงพนมเปญค่ะมนต์เสน่ห์วัฒนธรรมของเมืองหลวงกรุงพนมเปญจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
กรุงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชาติดอันดับเมืองที่เติบโตทั้งเศรษฐกิจการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการท่องเที่ยวอย่างวัดพนมถือเป็นวัดสำคัญของกรุงพนมเปญและประเทศกัมพูชาโดยมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่ หกถึงเจ็ดร้อย ปีก่อนว่านางเพนเศรษฐีนีชาวกัมพูชาพบพระพุทธรูปลอยน้ำมาเกยฝั่งหลายองค์ และนางซึ่งเป็นผู้ที่มีศรัทธาในพุทธศาสนาจึงได้อัญเชิญพระพุทธรูปประดิษฐานบนเขาสูง ยี่สิบเจ็ด เมตรทำให้ชาวบ้านที่นี่เรียกกันว่าพนมเปญแปลว่าเขายายเพนก่อนจะถูกสร้างเป็นวัดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก แม้วัดพนมเป็นวัดพุทธศาสนาสายเถรวาท แต่ยังเป็นที่รวมความเชื่ออันหลากหลาย เช่นศาลเปียโฮเทพเจ้าที่ชาวเวียดนามนับถือ โต๊ะหมู่บูชารูปปั้นขงจื้อและปราชญ์จีนรวมถึงเทวรูปพระนารายณ์แปดกรเป็นต้นปัจจุบันยังมีนักท่องเที่ยวและชาวกัมพูชานิยมมาไหว้ขอพรสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของเมืองหลวงแห่งนี้ อนุสาวรีย์เอกราชกัมพูชาเป็นหนึ่งแห่งที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองหลวงตั้งอยู่กลางวงเวียนถนนนโรดมศรีหนุวิลเปิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อฉลองความเป็นอิสระของกัมพูชาจากการเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส และยังเป็นเครื่องหมายของการสิ้นสุดสงครามในกัมพูชาอีกทั้งยังเป็นการระลึกถึงวีรบุรุษที่กล้าหาญหลายพันคนที่ต้องเสียสละชีวิตในสงคราม โดยอนุสาวรีย์นั้นถูกออกแบบให้มีลวดลายเป็นดอกบัวตูมประดับด้วยหัวพญานาคเหมือนกับนครวัด ตลาดกลางเป็นสถานที่สำหรับการซื้อของตั้งแต่เครื่องเทศกลิ่นหอมเฟอร์นิเจอร์เก่าไปจนถึงเสื้อยืดที่ระลึกตั้งอยู่ใจกลางกรุงพนมเปญเช่นเดียวกันสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่นี่มีการออกแบบอาคารให้เป็นรูปทรงโค้งรูปโดมมีสถาปัตยกรรมแบบอาร์ตเดโคซึ่งได้รับความนิยมในสมัยนั้นตัวอาคารเป็นรูปกากบาทและมีปีกอาคารทั้งสี่ด้าน หน้าพระราชวังหลวงในช่วงเย็นๆชาวกัมพูชาและท่องเที่ยวมักจะเดินทางมาที่นี่เพื่อรวมตัวกันทำกิจกรรม ทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำในเมืองพนมเปญเพื่อดูวิถีชีวิตของคนกัมพูชาและพักผ่อนรวมถึงยังสามารถท่องเที่ยวต่อในสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนด้วย หากนับเพียงกรุงพนมเปญเพียงอย่างเดียวที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างหลากหลายนอกเหนือจากประวัติศาสตร์ทั้งวัดพิพิธภัณฑ์ย่านการค้าขายของแบรนด์เนมและสินค้าพื้นถิ่นรวมถึงสถานบันเทิงด้วย
โดยในวันพรุ่งนี้นะคะคณะธรรมยาตราห้าแผ่นดินของเราจะเดินทางออกจากกรุงพนมเปญเพื่อไปยังประเทศเวียดนามกันต่อค่ะและในครั้งนี้นะคะสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติได้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์โครงการธรรมยาตราห้าแผ่นดินเชื่อมโยงพุทธศาสนาและในหลากหลายมิติเข้าด้วยกันให้เป็นหนึ่งเดียวค่ะ